คุณอาจดูเหมือนเป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับ แต่ในธรรมชาติของความสมดุล คุณจะได้รับการแก้ไขในไม่ช้านี้ Calcite family คืนภาวะสมดุล กระตุ้นการไหลของพลังงาน และเปิดการรับรู้ที่สูงขึ้น แคลไซต์เป็นหนึ่งในแร่ธาตุที่มีหลากหลายสีและรูปทรง มีความโปร่งใสตั้งแต่แบบที่มองเห็นได้ไปจนถึงแบบทึบแสง แคลเซียม คาร์บอน และออกซิเจน เป็นส่วนประกอบหลักของแคลไซต์ ซึ่งก็คล้ายกับเปลือกหอย ซึ่งแคลเซียม เป็นแร่ธาตุหลักที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณเข้ากับชีวิตทางกายภาพ คุณสมบัติในการรักษา Healing Properties ช่วยทำความสะอาดร่างกายและสิ่งแวดล้อมของเรา ขจัดสิ่งอุดตันเพื่อที่เราจะได้ปรับให้เข้ากับแก่นแท้แห่งตัวตนอันบริสุทธิ์ของเรา หินชนิดนี้มีลักษณะที่ผ่อนคลาย ซึ่งช่วยให้เราปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้ ผสานความคิดของเราเข้ากับอารมณ์ของเรา และเปิดการรับรู้ที่สูงขึ้น เพื่อเร่งการพัฒนาทางจิตวิญญาณของเรา และการเจริญเติบโตทางด้านจิตใจของเราชำระล้างเราจากความหิวโหยทุกรูปแบบ หรือจากการสูญเสียจุดมุ่งหมาย การใช้งาน ให้นั่งสมาธิกับ หินแคลไซต์เพื่อทำให้จิตใจสงบ และเปิดคุณสู่พลังงานจักรวาล นอกจากนี้สามารถถือแคลไซต์ไว้ในมือเพื่อลดความเครียดและความกลัว และช่วยรักษาการไหลเวียนของพลังงาน สามารถวางแคลไซต์ไว้ในห้องเพื่อล้างพลังงานลบ นอกจากนี้คุณสามารถใช้คริสตัลนี้ เมื่อคุณต้องการควบคุมความปรารถนาที่มากเกินไป Calcite family สำหรับ ตัวอย่างของหินแคลไซต์นะคะ ก็อยู่ด้านข้างหลังอาจารย์นี้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยเป็นแคลไซต์สีเขียว ซึ่งจะเรียกว่า green calcite ถ้าเป็นแคลไซต์สีส้มก็เรียกชื่อตามสีเลยค่ะ ว่า orange calcite แคลไซต์สีฟ้าก็คือ blue calcite นอกจากนี้ก็ยังมี golden calcite yellow calcite ซึ่งเป็นหินที่ช่วยในเรื่องของความสงบผ่อนคลาย ช่วยในเรื่องของการดีท็อกได้ดี สำหรับการนำ green calcite ไปปรับพลังงานในบ้านเรือนนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวคือ green calcite เนี่ยจะแทนพลังงานของธาตุไม้ได้ ถ้าในการวางฮวงจุ้ยซินแสก็จะไปวางในตำแหน่งที่ส่งเสริมธาตุไม้ ส่งเสริมดาวสติปัญญา ส่งเสริมความสงบร่มเย็นในบ้านเรือน ส่วนถ้าเป็นแคลไซต์สีส้มก็จะเน้นในเรื่องของความสงบความสามัคคี ช่วยให้ grounding ได้ แล้วก็แคลไซต์สีส้มก็คือ orange calcite เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในหินที่นิยมไปวางบนโต๊ะอาหาร ช่วยให้บรรยากาศในการทานอาหารเนี่ยดีขึ้น เขาเรียกหินชนิดนี้ว่าเป็นหิน Happy Stone ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นหนึ่งในหิน Happy Stone ด้วยเหมือนกัน หินที่เป็นหมวด Happy Stone เนี่ยค่ะ ก็มี Green Calcite Orange Calcite Rose Quartz ใช้ได้ Clear Quartz ใช้ได้ แล้วก็ Amethyst และ Citrine ส่วนในเรื่องของพลังงานที่จะมาส่งเสริมในร่างกายเราอะค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้เขาโดยลิงก์กับพลังงานจักระ ถ้าเป็นสีเขียว Green Calcite ก็จะ มุ่งเน้นไปที่ Heart จักระนะคะ จักระหัวใจ ถ้าเป็นสีส้ม Orange Calcite ก็จะมุ่งเน้นไปที่ Sacral จักระ แล้วถ้าเป็นสีส้มอ่อนหรือออกเป็นสีเหลืองก็จะใช้ที่ตำแหน่ง Solar Plexus นะคะ ส่วน Blue Calcite เป็นแคลไซต์สีฟ้าก็เน้นไปที่ Throat จักระให้ความสงบร่มเย็นเหมือนกัน แต่เป็นในเรื่องของการเจรจา การพูดแบบใจเย็นถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เป็น ในเรื่องของการเจรจาคำพูดและแทนพลังงานธาตุน้ำตามสีของแคลไซต์นั้นนั่นเองค่ะ ถ้าท่านใดสนใจศาสตร์พลังงานจากธรรมชาติอยากได้เครื่องประดับเสริมพลังงาน อยากได้ หินแร่รัตนชาติไปใส่เพื่อเสริมพลังงาน เสริมความมั่นใจก็สามารถแวะมาหาอาจารย์ได้นะคะ ที่ร้านปุญมณีชั้น 2 ห้างพาราไดซ์พาร์คและถ้าสนใจอยากปรับพลังงานในบ้านเรือนใน ธุรกิจร้านค้าก็สามารถ inbox นัดหมายติดต่อแอดมินได้นะคะ อาจารย์ก็จะเชิญซินแสเสกคุงซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านปาจื้อและฮวงจุ้ยไปช่วยปรับฮวงจุ้ยไปช่วยปรับพลังงานในบ้านเรือนธุรกิจร้านค้าของทุกท่านได้ นอกจากนี้ถ้าสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พลังงานจากธรรมชาติ อยากเช็คพลังงานของตัวเอง อยากเข้าใจพลังงานของตัวเอง และอยากเพิ่มพลังงานของตัวเอง ก็สามารถมาโรงเรียนได้นะคะ อาจารย์มีหลักสูตร สอนในเรื่องการใช้พลังงานจาก Gemstone ในเรื่องของ Crystal Awareness นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้พลังงานของเราผ่านหินแร่รัตนชาติทั้งหลายผ่าน Gemstone ทั้งหลาย เรียนรู้การส่งพลังงานของ Gemstone ทั้งหลาย มาส่งเสริมเราและเรียนรู้การที่จะใช้พลังงานจาก Gemstone ทั้งหลาย มาช่วยส่งเสริมพลังงานในชีวิตเราในร่างกายเรานะคะ ในคอร์สก็จะมีสอนในเรื่องของ Body Chakra มีสอนการรับรู้พลังงานหลากหลายรูปแบบนะคะ การทำสมาธิแบบง่ายๆ การใช้เขามาช่วยให้เราสามารถทำสมาธิได้นิ่งเร็วขึ้น ได้เข้าใจพลังงานต่างๆ ได้อย่าง ดีเยี่ยมและรวดเร็วขึ้นนะคะ อาจารย์มีประสบการณ์ด้านนี้มามากกว่า 10 ปีนะคะ สามารถให้คำแนะนำได้ บางท่านก็วิตกกังวลว่างานยุ่งมาก ไม่มีเวลาเลย กลัวมาเรียนแล้วจะจำไม่ได้ กลัวจะไม่เข้าใจ กลัวจะ ทำไม่เป็น ใช้เขาไม่เป็น ไม่ต้องวิตกกังวลเลยนะคะ เพราะว่าหลักสูตรที่อาจารย์เซตขึ้นมาเนี่ย ที่อาจารย์ให้ทำเป็นเวิร์กช็อปเนี่ย เป็นการ detect เป็นการตรวจสอบพลังงานของทุกท่าน แล้วก็เป็นการเข้าใจพลังงานของตัวเอง และสามารถที่จะเลือกใช้ Gemstone ซึ่งเป็นพลังงานจากธรรมชาติเนี่ยเข้ามาส่งเสริมพลังงานของตัวเราเนี่ยได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมกัน ทำให้เกิดความสมดุล ทำให้เรามีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่แข็งแกร่ง มีความสงบ มีสมาธิ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด สามารถที่จะบริหารจัดการธุรกิจการงานของเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้าขึ้น และก็สำเร็จราบรื่นเรียบร้อยงดงาม ดังนั้นให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงและแข็งแกร่ง แล้วเราก็มาเรียนรู้พลังงานต่างๆด้วยกัน พอเราเข้าใจในเรื่องของพลังงานนะคะ เราก็จะมีความมั่นใจ รู้หลักการว่าเราจะบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างไร อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ด้วยรักและส่งพลังใจ ขอให้มั่นใจนะคะ ลูกค้าปุญมณี โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ